อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ เช้าวันนี้พุธที่ 14 พฤษภาคม ยังไม่ถึง 15 พฤษภาคมเลยนะครับ ยังไม่เข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการตามประกาศของกรมอุตุ <laughs> เช้านี้ฝน พรำๆแล้วนะครับ ก็ เพิ่งไปวิ่งตากฝนมานิดหน่อย ก็ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะ อากาศสดชื่นจริงๆ ก็เป็นธรรมดาของฤดูกาลนะครับ เปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติ ไปตามวิถีของธรรมชาตินะครับ จากร้อนก็เข้าสู่ฤดูฝนนะครับ ก็จะได้ยินเสียงฝนเปาะแปะเปาะแปะนะครับ <laughs> ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ ฟุตบอลลีกต่างๆของ ยุโรปนะครับ หรือแม้แต่ในประเทศไทยก็ งวดเข้าไป ทุกวันนะครับ ก็ยังไม่ถึง บทสรุปสุดท้ายเสียทีเดียวนะครับ แต่หลายลีกก็ได้ แชมป์ ฤดูกาล 2024-2025 เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับ อย่างประเทศไทยนี่ก็ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ <laughs> คว้าแชมป์สมัยที่ 10 นะ ไทยแลนด์ลีกนะครับ ไทยลีก ก็ถือว่าเป็น <laughs> ขาประจำแล้วทุกวันนี้นะถือว่าเป็นมหาอำนาจลูกหนังของ ประเทศไทย เป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอ้มาแบบ <laughs> เหลือเชื่อนะเหลือเชื่อนะทีมจาก ภูมิภาค สามารถ ประกาศศักดาเป็นมหาอำนาจลูกหนังของประเทศไทย ซึ่งสมัยก่อนนี่ถือว่ายาก เย็นแสนเข็ญอย่างยิ่งนะครับ เราก็จะได้ยินแต่ชื่อสโมสร จากเมืองหลวงแหละนะ ก็เป็นธรรมดานะครับ ถ้ามี ผู้สนับสนุน ที่เข้มแข็งนะครับ มี ศักยภาพ มีทุน หรือ มีบารมีมากพอประเทศไทยนี่ต้องบารมีด้วยนะ <laughs> อาจจะแตกต่าง จากฟุตบอลลีก ยุโรปหรืออีกหลายๆประเทศนะครับ แต่โอเคหลายๆประเทศก็คงเหมือนคล้ายๆประเทศไทยเรานี่แหละนะครับไม่ได้ต่างกันหรอกบริบทแต่ละประเทศมันก็ เหมือนกันบ้างแตกต่างกันบ้างก็ว่ากันไปนะครับแต่ประเทศไทยนี่ต้องอาศัยบารมีเสริมไปด้วยนะถึงจะได้ ถึงจะเป็น ถึงจะรวม พลัง สนับสนุนจาก ภาคส่วนต่างๆนะก็ บางทีความสำเร็จมันก็ต้อง มาจากหลายๆอย่างนะครับทุน สนับสนุนก็เป็นส่วนสำคัญอันนี้ปฏิเสธไม่ได้นะครับส่วน พรีเมียร์ลีกก็ได้บทสรุปเป็นที่เรียบร้อยนะครับลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ สมัยที่ 20 มาครอง เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เฉลิมฉลองกันอย่างยาวนานอีก2สัปดาห์กว่าจะปิดฤดูกาลนะครับบุนเดสลีกา ก็ได้แชมป์ เป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกัน ก็ ไม่ใช่แค่ทีมอื่นใดนะครับบาเยิร์นมิวนิก เสือใต้นี่ไปพลาดให้กับเลเวอร์คูเซ่นเมื่อฤดูกาลที่แล้วเท่านั้นแหละนะครับแต่ว่า10 ปี 15 ปีที่ผ่านมานี่ก็เรียกว่าผูกขาดแชมป์ บุนเดสลีกาและปีนี้ก็กลับมาทวงคืน ความยิ่งใหญ่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แฮร์รี่เคนก็ ล้างอาถรรพ์ได้เป็นผลสำเร็จนะครับ ไม่ใช่เจ้าชายที่ไร้ trophy แล้วนะครับตอนนี้แฮร์รี่เคนมี trophy ของตัวเองอย่าง นะก็ จริงๆแฮร์รี่เคนก็มีส่วนสำคัญ ในการคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับถือว่าเป็น ผู้เล่น คนสำคัญที่ผลิตสกอร์ให้กับ บาเยิร์นมิวนิกได้อย่าง เป็นกอบเป็นกำก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วน ลีกอื่นๆก็ยังอาจจะยังไม่ 100% แต่ก็จวนเจียนแล้วล่ะนะครับ นัดหน้านัดถัดไปนี่ก็คงรู้แล้วไม่ว่าจะเป็นลีกเอิงของเปแอสเชนะครับ บาร์เซโลนาในลาลิก้าก็ น่าจะ ไม่มีอะไร ผิดไปจากนี้หรอกนะครับ ปีนี้เรอัลมาดริด ฟอร์มก็ drop ลงไปนะครับพร้อมกับข่าวการย้าย ไปคุมทีมชาติบราซิลของคาร์โล อันเชลอตตินะครับ เลเวอร์คูเซ่นหลังจากที่คว้าแชมป์ เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับภายใต้การ ทำทีมของชาบี้ อาลองโซ ปีนี้ก็เอาละนะ ตำแหน่งรองแชมป์ก็ ถือว่าคู่ควรละก็เหมาะสมแล้วก็ไม่ใช่เป็นอะไรที่ ต้องเสียหายหรือเรียกว่าความล้มเหลวแต่อย่างใดนะครับไม่สามารถป้องกันแชมป์ได้แต่ก็ต้องยอมแหละนะครับ บาเยิร์นมิวนิกเขา ก็มหาอำนาจลูกหนัง เมืองเบียร์ของแท้นะครับชาบี้ อาลองโซก็จะ ไปคุมทีม เรอัลมาดริดในฤดูกาลหน้า นะ ส่วนในแวดวง ฟุตบอลอังกฤษก็ตอนนี้ก็ นอกจากจะโฟกัสไปถึงเกม ชิงชนะเลิศยูโรปาลีกนะครับระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ในสัปดาห์หน้า เพื่อชิง trophy ยูโรปาลีกรวมทั้งชิงตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ เชลซีก็จะชิงกับเรอัลเบติส ในสัปดาห์ถัดไป ก็ยังมีข่าวความเคลื่อนไหวในแวดวง ฟุตบอลการย้ายทีม ของนักเตะ หลายๆสโมสรนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสโมสรลิเวอร์พูลเองนะครับ พอ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ประกาศ ไม่ต่อสัญญากับลิเวอร์พูลแล้วก็ จะย้ายไปสังกัด เรอัลมาดริดในฤดูกาลหน้านะครับ ลิเวอร์พูลก็ต้องควานหา ตัวตายตัวแทนแหละนะครับ และชื่อที่ได้รับการ เอ่ยถึง มากที่สุดและมีความเป็นไปได้มากที่สุดใน ชั่วโมงนี้ก็คือ เชลิมี่ ฟริมปงนะครับผู้เล่น แผงกองหลังของ ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับ ก็ นะถ้าไปดู ประวัติ ผลงานที่ผ่านมาของฟริมปงก็ กำลังดีอ่ะกำลังดี อายุอานามก็รุ่นราว คราวเดียวกันกับเทรนต์นี่แหละนะครับอาจจะหย่อนกว่านิดหน่อยนะครับเทรนต์ก็26 27แล้วส่วนฟริมปงนี่ปีนี้23 24 ปีเท่านั้นเองนะครับยัง เป็นถือว่าเป็นผู้เล่นดาวรุ่งแหละนะครับทีมชาติ เนเธอร์แลนด์ด้วยนะ ถ้าได้ฟริมปงมายืน ในแผงกองหลังนะครับ โดยมี พี่ใหญ่ทีมชาติฮอลแลนด์นะครับ อย่างเฟอร์จิล ฟานไดค์ ประคองอยู่ด้วยนี่โอ้น่าจะ เป็นแผงกองหลังที่ เข้าขากันดีนะครับทั้งในทีมชาติฮอลแลนด์เองนะครับรวมทั้ง ลิเวอร์พูลนะครับ ในขณะที่ ข่าวที่น่า เสียดายนะครับ พอลิเวอร์พูลไป เซ็นสัญญา คว้าตัว จอร์จี้มาดาสวิลลี่ นายทวารทีมชาติ จอร์เจียนะครับ ซึ่งน่าจะ ได้ฤกษ์เข้ามาร่วม ทีมในฤดูกาล ที่จะมาถึงนี้แหละนะครับ มาบาดาสวิลลี่เนี่ยดูเหมือนว่าจะกลายเป็นชื่อที่จะเป็นตัวตายตัวแทนอลิซงเบเกอร์ นั่นทำให้ โอ้โห น้องลูกหมี <laughs> ก็น่าเสียดายนะครับ ก็เป็นวิถีฟุตบอลแหละจะพูดอะไรเป็นอย่างอื่นได้นะครับ มาไปนะครับ ทั้งผู้จัดการทีม ผู้เล่น หรือบางทีแม้แต่นายทุนเจ้าของสโมสรเองก็ยังเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ก็เป็นธรรมชาติ ทุกอย่างแหละ ไม่ใช่เฉพาะฟุตบอลนะครับ ก็ว่ากันไปนะฤดูกาลก็เปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาตินะครับหมุนเวียน เปลี่ยนไปเป็นวัฏจักรแบบนี้แหละ ฟุตบอลก็คงไม่แตกต่างนะครับ ก็ติดตามช่วงนี้ ฟุตบอลโดยเฉพาะอย่างยิ่งลีกต่างๆ งวดเข้ามาทุกทีนะครับ ความชัดเจนในท้ายที่สุดก็คงจะปรากฏในอีกไม่ช้าก็ติดตามนะครับ ว่าบทสรุปสุดท้ายฤดูกาลนี้จะเป็นอย่างไร ดูแลสุขภาพนะครับ ฝนตกแล้วก็ช่วงนี้โอ้โหไข้หวัดระบาดไม่รู้สายพันธุ์อะไรบ้างเนี่ยนะ ก็ยังไงก็ดูแลสุขภาพนะครับ มีสุขทุกคนยินดีร่วมกันวันนี้ สวัสดีครับ